การผจญภัยในวันนี้เนี่ยเราเนี่ยทำการไปโลกใต้บาดาลนั่นคือเกาะมนุษย์เงือกนั่นเอง ซึ่งผมเนี่ยทำการไปตามหาคาราเต้มนุษย์เงือกว้าวมันจะอยู่ตรงไหนก็ไม่ทราบนะ ผมหาไม่เจอเลย โอเค เดี๋ยวเราทำการไปหาไปล่ากันดีกว่า ซึ่งผมเนี่ยทำสองอย่างในคลิปนี้ ผมจะทำการไปทำYoruV2 ด้วยเช่นกันนะ โอเคใครพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่า let's go อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วย คลิปนี้ขอ 1,500 ไลค์โอเคไปลุย
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปให้นะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ID Pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ KingLegacy เนี่ยนะครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
เริ่มต้นมาเนี่ยนะครับผมก็ทำการเข้าไปที่ในน้ำวนเลยครับผมวันนี้เนี่ยเรามาคนเดียวด้วยนะใช่ลุยคนเดียวเลยโซโล่แบบคนเดียวเดียวๆเลยละกันมาเราทำการมารับ quest เองนะครับผมที่ลุงหนวดนี้ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราเนี่ยจะทำการเอาพลังนะครับผมมนุษย์เงือกนั่นเองนะครับผมก็คือว่าเหมือนกับจะเป็นของคาราเต้นั่นเองนะครับผมใช่แล้วมันซ่อนอยู่ในเกาะเกาะนี้นะแต่ผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเราเนี่ยต้องตามหานั่นเองแต่ก่อนตามหาเนี่ยขออนุญาตฟาร์มตรงนี้ก่อนละกันนะโอเคเดี๋ยวทำการฟาร์มกันดีกว่านี่เลยครับฟาร์ม8ตัวได้ easy นะเอ้าเดี๋ยวนะ monster มันรวมกันตรงนี้ได้ไงอ่ะใครมาช่วยฟาร์มมาเนี่ยโอเคฟาร์มไปเลยนี่ไง easy easy เกินนี่เรียบร้อยแล้วเอาราคาตัวเดียวขอค่าเลยละกันนี่ครับผมเรียบร้อย easy เกินเรียบร้อยนะครับผม quest แรกเสร็จแล้วไปลุย quest ที่2เลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะโอ้โหคือวันนี้เนี่ยเราต้องตามหาพลังให้เจอนะครับผมคือพลังของเงือกนั่นเองใช่มันคือพลังที่ค่อนข้างจะโหดมากเพราะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นโลกใหม่เลยเนี่ยเราต้องใช้ครับผมใช่แล้วผมเนี่ยทำการทำ superhuman นั่นแหละต้องฟาร์ม mastery ไอ้พวกเนี้ยให้ครบ300ใช่ไหมนั่นแหละคือปัญหาในคลิปนี้เลยแต่ก็ยังยาวไกลนะเพราะเราเนี่ยเพิ่งอยู่ประมาณ200วันอยู่นั่นเองใช่วันนี้คือวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่150นั่นเองโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มก่อนนะแล้วก็ทำการไปฟาร์มฝั่งนู้นเลยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวทำการขอฟาร์มก่อนนะครับผมเองเนี่ยทำการฟาร์มคนเดียวมันก็ไม่ได้ยากแบบที่คิดนะคุณผู้ชมใครบอกว่ายากวะฟาร์มคนเดียวบอกยากตรงไหนอะฟาร์มคนเดียวก็เฟียวได้นี่ไงผมจะฟาร์มได้เลยโอเคเดี๋ยวเราฟาร์มจุดนี้จนถึงเลเวล400แล้วจะทำการเปลี่ยนจุดไปฝั่งนู่นใช่แล้วนั่นแหละแล้วฝั่งนู่นนะคุณผู้ชมโอเคฝั่งนี้ยังไม่เสร็จเลยนะโอเคขออนุญาตฟาร์มแป๊บนึงอีก5เวลโอเคไหมเรียบร้อย Easy level 400แค่แป๊บเดียวเองอะจริงๆนะผมฟาร์มแค่แป๊บเดียวก็ได้ละแล้วทำไมรู้ไหมผมต้องทำการเป็นมนุษย์เงือกใช่แล้วผมคือเผ่ามนุษย์เงือกนั่นเองเห็นไหมมีขี้ปลาฉลามตรงนี้ใช่แล้วแต่ว่าผมเนี่ยยังหาที่ซื้อยังไม่เจอเลยผมไม่รู้ว่าต้องไปหาที่ไหนไม่เป็นไรเราขอฟาร์มตัวนี้ก่อนละกันโอเคเดี๋ยวผมทำการฟาร์มตัวนี้ก่อนนะดูดิมีอาวุธซะด้วยฝั่งพวกนี้โหดมากๆเลยอะพวกแกนี่น่าจะโหดน่าดูเลยนะบะหำน้อยนี่ไง ตัวก็น้อยทำ act ทำเก่าตัวก็เล็กทำเก่าทำ act นี่ไงเอาฟันผิดที่นั่นไงกูจะตายบุญเลือดแค่นิดเดียวปะโถเว้ยโอ้เกือบตายก็แย่แล้วโอ้เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตฟาร์มตัวนี้ก่อนละกันนะโอเคไปลุยเลยเอาล่ะผมเนี่ยทำการใช้โยรูฟาร์มจนน่าจะเบื่อแล้วแหละโคตรเบื่อเลยดูดิ mastery เกือบโอ้โห250เรียบร้อย250แล้วแล้วก็เลเวลก็ขึ้นมาเฮ้ยรู้สึกว่ามี sense อยู่แถวๆนี้เลยเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่แถวข้างๆเนี่ยนะตรงไหนนะตรงนี้ใช่ไหมนั่นไงกูว่าแล้วเข้าไปสิเอ้าไม่ได้เหรอเดี๋ยวนะตรงไหนเอ้าตรงนี้นี่เองนี่ไงเฮ้ยว้าวลูกพี่ฟันเหลืองโอเคสวัสดีลูกพี่ฟันเหลืองเขาคุยหน่อยขอคุยหน่อยเรียบร้อยคาราเต้มนุษย์เงือกเราได้แล้วโอ้ลูกพี่ฟันเหลืองของข้าเองนี่เองที่ขายปะโถเว้ยนึกว่าใครขายหรือว่ากูขายอะไรเนี่ยเล่นมุกอะไรเนี่ยปาลุยต่อเอาล่ะผมได้ของใหม่มาผมก็ต้องลองสิครับรออะไรเล่านี่มนุษย์เงือกมาหน่อยขอตบหน่อยแงะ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 เอ๊เป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไงหมัดมวยไทยพี่ก็โนหนึ่งอยู่แล้วอะครับมาดีครับมาดีครับมาดีมาดีบ้าบ้านะเจ็บเจ็บเจ็บเอ้าปะโถเว้ยใจเย็นพี่ขอหน่อยขอหน่อยนี่ไง mastery ขึ้นรัวๆ mastery ขึ้นรัวๆ easy เกินมาดีมาดีมาดีโอ้โหถือว่าดีมากๆเลยนะเนี่ยคาราเต้มนุษย์เงือกนี่ไง ผมจะทำการใช้คาราเต้มนุษย์เงือกฟาร์มไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปโลกใหม่เราเนี่ยจะทำ super human ได้ easy มากกว่านะคุณผู้ชมเพราะมันต้องทำการทำเอาฟาร์มประมาณ300 mastery หรือเปล่าไม่ทราบนะใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มก่อนจนถึงเลเวล450แล้วเราทำการเปลี่ยนที่ฟาร์มใหม่นั่นเองโอเคลุยเอาล่ะผมเองเนี่ยทำการฟาร์มไปโคตรนานเลยนี่แหละมันใกล้ตายแล้วคุณผู้ชมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวขอร้องโอเค เรียบร้อยกูเกือบตายอีกแล้วเรียบร้อยผมก็เลเวล427แล้วนะแต่มันจะรับ quest ได้ผมลืมไปว่ามันมีบะหำแหล่นะ1ตัวอยู่ในนี้ใช่แล้วมันคือบอสนั่นเองโอเคเดี๋ยวทำการรับ quest แล้วก็ไปตบมันดีกว่าผมคิดว่าถ้าผมเนี่ยเลือดมีแค่นี้เนี่ยผมน่าสู้มันไม่ได้ผมทำการ reset ตัวดีกว่าใช่แล้วมันจะดีกว่านะคุณผู้ชม reset ตัวแล้วมาเลยหารับ quest เลยดีกว่าครับผมนี่ไอตัวนี้เลยครับผมบะหำแหล่ตัวเนี้ยมันจะอยู่อาศัยอยู่ข้างในนี้นะใช่แล้วเนี่ยโอ้โห ตั้งหน้าตั้งตารอเลยหำน้อยหำน้อยของพี่วู้มาดิแน่นอนครับผมยิ่งตัวใหญ่ยิ่งตีไกลมาดิโหแป๊บเดียวเองอะกระจอกผมเนี่ยใช้เป็นด้านของมนุษย์เงือกในฆ่ามันนะเพราะว่ามันเนี่ยจะได้ mastery ได้เยอะมากๆเนาะคุณผู้ชมมาเลยขอหน่อยขอหมัดอุ้ยอุ้ย ปะเถอะเว้ยทำอ้นเซ็งทำอ้นตื้นตันทำอ้นเซ็งได้เลยก็มาดิ easy ครับผมขึ้นแล้วโอ้เลเวลขึ้นเยอะอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยทำการฟาร์มจนถึงเลเวล450แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยทำการย้ายก่อนเลยดีกว่านะคุณผู้ชมเรียบร้อยผมทำการฟาร์มจนถึงเลเวล452ใช่แล้วแหละมันได้ถึงเวลาไปที่เกาะสกายเปียใช่แล้วแหละแต่ว่าผมเองเนี่ยอยากทำโยรู V2 ก่อนโอเคเดี๋ยวเราทำการไปล่าโยรู V2 เลยดีกว่าครับคุณผู้ชมลุยเรียบร้อยผมเองเนี่ยทำการเดินทางมาที่เกาะกลางผมทำการไปรับ quest นั่นเองนะครับผม quest เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ใช่แล้วคุณผู้ชมต้องมาอยู่เกาะกลางนี่นะเพื่อที่จะทำการรับ quest นั่นเองโอเคครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยทำการไปรับ quest ก่อนเพื่อที่จะทำโยรู V2 นั่นเองนะครับโอเคลุยเลยใกล้ถึงแล้วอยู่ตรงไหนเนี่ยบ้านหลังนี้ใช่ไหมเอาไม่ใช่หลังนี้หรือเปล่าไม่ใช่หลังไหนวะเนี่ยสีเขียวโอเคหลังนี้ถูกต้องมาคุยกับบะหำตัวนี้เพื่อที่จะทำการรับ quest นั่นเองโอเคเรียบร้อยคุยกับมันไป เดี๋ยวเราทำการไปที่เกาะนั่นเลยครับผมเกาะหิมะนั่นเองนะครับบ้านนะบ้านเล็กๆนั่นแหละนี่เราใกล้ถึงแล้วนี่แหละครับผมเกาะนี่เลยเกาะหิมะขึ้นมาครับโอเค ขึ้นไปเลยกระโดดย่องๆไปเลยครับผมตรงไหนปะเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่านี่ไงนี่ไงบ้านเล็กๆตรงนี้ครับผมเรียบร้อยคุยไปเลยครับผมประมาณนี้กดแบบผมด้วยนะถ้าไม่กดแบบผมนี่ไม่ได้นะครับผมเอาล่ะเราคุยกับบ้านเล็กเสร็จเนี่ยหลังจากนั้นผมก็ทำการเดินมาตรงนี้เพื่อที่จะทำการไปเอาจดหมายรักข้างบนนี่เองนี่แหละถึงแล้วว้าวจดหมายเรียบร้อยจดหมายรักของผมโอเคจดหมายแรกก็ผ่านไปแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปจดหมายที่2เลยอยู่ข้างบนฟ้านู่นโอ้เดี๋ยวนะผมออกไปไม่ได้ขออีกหนึ่งทีสิเรียบร้อยมาแล้วเดี๋ยวเราทำการเดินทางไปที่เกาะสกายเปียใช่แล้วเดี๋ยวเราทำการไป save ด้วยดีกว่าลุยลุยเลยลุยเลยลุยเลยโอ้เรือโคตรกระจอกถ้าคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้เยอะก็คงจะดีขอสักประมาณ 1,500 ไลค์ขึ้นไปด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมทำการเดินทางขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่าคุณผู้ชมโอเคถึงแล้วเกาะทองฟ้าผมทำการ warp ขึ้นไปข้างบนเลยครับผมแต่ warp เกินไปกว่านั้นไม่ได้แหละกูว่ากูโปรแล้วนะประมาณแบบว่าตั้งแต่ข้างล่างยันข้างบนแบบแป๊บเดียวฟุบเงี้ยโปรแบบนั้นโปรนะครับโอเคขอกระโดดแบบนี้ดีกว่าจะง่ายกว่าเยอะ ไม่เสี่ยงโดนแบนด้วยโอเคจะถึงแล้วข้างบนนี่เองนะโอเคถึงแล้วครับตรงนี้ครับผมใช่แล้วตรงนี้แหละนะมาแล้วจดหมายรักอันที่2ปะโถเว้ยนี่เรียบร้อยอันที่2แล้วอันที่3อยู่นู่นนะแต่ว่าตัวเองของผมเนี่ยขอทำการนะครับผม set spawn ตรงนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราทำการมาฟาร์มข้างบนนี้โอเคไหมไปเดี๋ยวเราไปทำโยรู V2 กันดีกว่าอันสุดท้ายนะครับผมจะอยู่ตรงนู่นตรงไหนว่าตรงประมาณอยู่ตรงเกาะโอเค ลุยเลย มาแล้วถึงแล้วแต่ผมก็กลัวนะคุณผู้ชมเพราะตรงนี้เนี่ยอาจจะทหารเรือมาจับผมได้ผมเกลียดพวกมันมากเลยเหมือนกับเกลียดคนแถวๆนี้แหละโคตรน่าเบื่อเลยนะทหารของประเทศไหนสักประเทศนี่แหละช่างมันเถอะโอเคแล้วเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะหลอกกูเข้าไปทำอะไรหรือเปล่าจะล่อซี่หรือล่อตูดหรือเปล่าไม่รู้นะโอเคขอยัดเข้าไปเลยตรงนี้หรือเปล่าโอเคแต่ก็ถือว่ายากนะเนี่ยมันให้ผมไปเล่นปลาโกงปลากลัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่ทราบนะเฮ้ยเดี๋ยว เอาไม่ใช่ทางนี้เอาเดี๋ยวทางไหนวะเนี่ยเอาสรุปทางไหนวะทางนี้อ๋อเนี่ยแหละมันยุ่งยากตรงนี้คุณผู้ชม skill นี้ทำอะไรไม่ได้นะ skill X อะผมต้องทำการใช้ skill Z อย่างเดียวนี่ไงตรงไหนแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองตรงนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวจดหมายรักของข้าไปไหนวะเนี่ยตรงไหนเนี่ยงงไปหมดละโอเคเจอแล้วมาอยู่ตรงนี้นะโอ้โหเว้ยหาโคตรจ้าเรียบร้อยครับผมก็ต้องทำการหาทางออกอีกโอ้ยเหนื่อยจริงๆเดี๋ยวเราไปทำการไปเจอที่กันที่เกาะกลางเลยดีกว่านะครับผมโอเคลุยมาคุยกับเจ้าหมอนี่อีกแล้วโอเคครับผมนี่เลยคุยไปเรียบร้อยได้หรือยังเย้ฮูได้ดักเบ็ดบีดูแล้วมันง่ายจังวะปะโถเว้ยนึกว่ายากกว่านี้ไปเดี๋ยวเราทำการไปฟาร์มกันดีกว่า let's go มาถึงแล้วผมเนี่ยจะทำการรับ quest นะครับเพื่อที่ทำการฟาร์มฝั่งนี้นั่นเองมาเลยขอเปิดตัวใหญ่เลยครับนี่มาเลยแก๊บมาเลยแก๊บมาเลยแก๊บโอเคเดี๋ยวเราทำการฟาร์มกันดีกว่าซึ่งเดี๋ยวเราจะซื้อฮาคิการมองเห็นด้วยนี่นะครับผมหรือว่าฮาคิการสังเกตเนาะเอ้าเดี๋ยวนะไม่ใช่ตัวนี้นี่ว่ารับผิด quest ปะโถเอาล่ะจริงๆเนี่ยผมต้องทำการไปฟาร์มข้างล่างหรือเปล่าน่าจะใช่นะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูฮาคิการสังเกตกันดีกว่าว่าขายอยู่ราคาที่เท่าไหร่ข้างบนนี้เองนะตรงหอระฆังนี่แหละโธ่ ไม่ได้เลยขึ้นมาครับถึงแล้วคุยกับอุซบไปครับโอ้750,000ใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวอีกฟาร์มอีกนิดหน่อยนะมาผมเนี่ยน่าจะต้องฟาร์มตรงนี้นั่นแหละใช่แล้วผมต้องฟาร์มตรงนี้จริงๆด้วยน่าใช่มา เอาเลยครับมาเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มตรงนี้ก่อนนะฟาร์มง่ายๆแบบนี้แหละคุณผู้ชมครับนี่เลยโอ้ ฟันที่200แล้วใครอยากจะดูวันที่250เนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับผมใครชอบซีรีส์แบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกดไลค์ด้วยนะครับโอเค ผมจะพยายามปรับปรุงเรื่อยๆนะเพราะผมเลยพากย์สดใช่ผมไม่ได้แบบว่าไปพากย์ นั่นไงกูตายโอเคเรียบร้อยแล้วผมทำการฟาร์มจนถึงประมาณนี้แหละโอ้เหนื่อยจริงๆเลยแต่ก็แป๊บเดียวเองนะคุณผู้ชมฟาร์มตรงนี้เนาะเดี๋ยวเรานะครับผม EP หน้าเดี๋ยวเรามาต่อที่เกาะนี้ซึ่ง EP นี้เนี่ยเราก็ได้พลังใหม่มาก็คือมนุษย์เงือกนั่นเองนะครับผมนี่เลยเดี๋ยวผมต้องฟาร์มด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวฟาร์มอิเล็กโตฟาร์มขาดำอีกนะครับผมเยอะแยะมากมายจริงเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าผมเนี่ยจะไปโลกใหม่ได้หรือเปล่านะครับโอเคอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เยอะด้วยแล้วกันเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคใน EP นี้เนี่ยเราขอปิดฉากจบเพียงเท่านี้ดีกว่าโอเคเดี๋ยวเจอไปคลิปหน้านะจ๊ะเด็กๆนะโอเคลืมกดไลค์ให้ลุงด้วยลุงก็บ้าและสุดหล่อขนาดนี้โอเคลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบายครับสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผม see you ครับคุณผู้ชมครับ